สวัสดีครับ ผม Magic ครับผม กลับมาอีกครั้งกับการทำ combo รุ่น Forgotten Realms Dungeon and Dragon นะครับผม วันนี้ก็จะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของ Grim Wanderer นะครับผมจ่าย สอง Flash นะครับ แล้วก็สามารถลงมาได้ถ้าเกิดมีสัตว์ประหลาดตายใน turn นี้ ซึ่งใบนี้เนี่ยถือเป็น uncommon ที่ค่อนข้างโกงพอสมควรนะครับ เพราะว่ามันได้ตั้ง ห้าสาม เนี่ย แล้ววิธีไล่มันง่ายแสนง่ายนะครับผม <coughs> อันเนี้ยเราก็สามารถใช้คู่กับใบนี้ได้นะครับผม ไล่ของถูกมาอย่างเช่น Eye Twitch ก็คือบินได้ หนึ่ง หนึ่ง ถ้าตายก็สามารถเลินได้ ก็เท่ากับว่าเราได้อีกใบหนึ่งฟรี <coughs> แล้วเราก็ใช้ใบนี้นะครับผม Village Rites อันนี้ก็จะสามารถฆ่าสัตว์ประหลาดของเรากระจอกกระจอกทิ้งได้เหมือนกัน แล้วยังได้ draw อีก สอง ใบนะครับผม เท่ากับเราจ่าย หนึ่ง draw สอง ใบ sac ทิ้ง หนึ่ง ตัว แล้วก็เสกตัวนี้เข้ามาใช้ สาม มาน่านะครับ ใบนี้เป็น combo ที่ง่ายมากแล้วก็ได้สัตว์ประหลาดรุนแรงขึ้นมา หนึ่ง ตัวนะครับ ซึ่งมันจะไม่สามารถพลิกเกมได้หรอกครับ ถ้าเรียกจากเทียบกับ combo อื่นๆแล้ว แต่ว่าเราก็จะหา combo เข้ามาเรื่อยๆนะครับผม ในหนึ่ง deck เราควรจะมีสัก สี่ถึงห้า combo นะครับผมที่สามารถใช้ครับกันไปกันมาได้นะครับ อันนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งใบที่มีความสามารถค่อนข้างสูง แล้วก็ใช้ง่ายนะครับผม เดี๋ยววันอื่นๆผมก็จะหยิบใบเรื่อยๆมานะครับ ที่มันสามารถพลิกเกมได้ในต้นเกมของ Standard มาให้ทุกคนครับรับทราบกันนะ ขอบคุณครับ